สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่าภาพไม่ตรงปกนะครับ ภาพนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ เป็นแผ่นนะ เป็นแผ่นที่เอาไว้รับลูกบอลยางนะครับ ที่ว่าดูดติดกระจกนะ แต่ว่าชุดนี้มันให้มาไม่ตรงปก ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ เห็นแผ่นกลมๆแปลกๆก็เลย ลองเอามาแนะนำมาให้ดู มีแบบเดียวนะ แต่ว่ามีอยู่หลายสีเลย โอ้กางออกมาได้ โอ้พับเข้าแล้วกางออกได้ อะเล่นได้แค่นี้เหรอ มันเอาไว้โยนได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้นะ คือก็น่าจะเอาไว้โยนเป็นจานร่อนได้ครับนะชุดนี้ แต่ขี้ออกมามันก็ดูสวยนะ นี่ไงดูสวยดี อ่ะ ชุดนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะ คือไม่รู้ว่าเขาเอามา ทำอะไรด้วย แต่ถ้าใครรู้ก็ช่วยเม้นมาบอกหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ว่ามันขี้ได้อะ ขี้ออกมาดูสวยนะ แต่ว่าทำได้แค่นี้เองอะ คือผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้โยนเป็นจานร่อนได้หรือเปล่านะ โยนได้ไหมเนี่ย คือผมไม่มั่นใจว่าจะเอาไว้โยนเป็นบูมเมอแรงได้หรือเปล่า แต่ก็คงจะไม่ได้หรอกชุดนี้ เราไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ หรือร้านขายของทุกอย่าง 20 บาทนะ กางออกมาได้แบบนี้แหละ มีอยู่หลายสีให้เลือกเลยชุดนี้ครับอ่ะคลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ